สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่กล่องเล่าเรื่องครับ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าอะไรหล่อหลอมให้คนคนหนึ่งกลายเป็นอย่างที่เขาเป็น วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่ชื่อของเขากันเลียนกับความโหดร้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ แต่เราจะย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านั้นครับ กลับไปในวันที่เขายังเป็นแค่เด็กหนุ่มจากเมืองลินซ์ประเทศออสเตรีย ผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่ไม่ใช่การปกครองโลก แต่คือการเป็นจิตรกรเอก ในช่วงวัยรุ่น ฮิตเลอร์หลงใหลในศิลปะอย่างหัวปักหัวปำ โดยเฉพาะสถาปัตยกรรมและโอเปร่าของวากเนอร์ เพื่อนสนิทของเขา ออกุส คูบิเซก เล่าว่าฮิตเลอร์ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการสเก็ตภาพ ออกแบบอาคาร และวางผังเมืองลินซ์ในจินตนาการของตัวเองขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เขาไม่ได้แค่วาดรูปสวยๆนะครับ แต่มันคือการสร้างโลกในอุดมคติที่ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ ยิ่งใหญ่ และเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของเขาแต่เพียงผู้เดียว นี่อาจเป็นสัญญาณแรกของตัวตนที่ซับซ้อนของเขา ที่เราจะได้เห็นมันค่อยๆ เผยออกมาในอีกหลายปีต่อมา ความฝันนี้มันแรงกล้ามากนะครับ มากพอที่ทำให้เขาตัดสินใจทิ้งการเรียน และมุ่งหน้าสู่กรุงเวียนนา เมืองหลวงแห่งศิลปะและดนตรีของยุโรปในตอนนั้น เขาแบกความหวังและความทะเยอทะยานทั้งหมดไปที่นั่น โดยมีเป้าหมายเดียว คือการสอบเข้าสถาบันวิจิตรศิลป์เวียนนา Academy of Fine Arts เวียนนาให้ได้ ที่นั่นคือประตูสู่ชีวิตศิลปินที่เขาวาดฝันไว้ แต่เขากำลังจะพบว่าประตูบานนั้นไม่ได้เปิดต้อนรับใครง่ายๆ และการปฏิเสธที่เขากำลังจะเจอ อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ส่งผลกระทบอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยทีเดียว
ในตอนนี้เราจะเดินทางตามฮิตเลอร์หนุ่มไปยังกรุงเวียนนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ครับ ลองจินตนาการถึงเมืองที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมงดงาม มีเสียงดนตรีคลาสสิกดังก้องอยู่ทั่วทุกมุมถนน สำหรับเด็กหนุ่มผู้ใฝ่ฝันจะเป็นศิลปิน เวียนนาคือดินแดนแห่งพันธสัญญา แต่เมืองที่สวยงามแห่งนี้ก็มีอีกด้านที่มืดมนครับ มันเป็นเมืองที่มีความเหลื่อมล้ำสูง เต็มไปด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติ และที่สำคัญคือเป็นศูนย์กลางของแนวคิดต่อต้านชาวยิวที่เริ่มคุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งบรรยากาศเหล่านี้เองที่จะซึมซับเข้าไปในความคิดของฮิตเลอร์ โดยที่เขาอาจไม่รู้ตัว ฮิตเลอร์เดินทางมาถึงเวียนนาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม เขาเชื่อในพรสวรรค์ของตัวเองอย่างสุดหัวใจ และมั่นใจว่าจะต้องสอบผ่านฉลุยแน่ๆ เขาเข้าสอบคัดเลือกที่สถาบันวิจิตรศิลป์เวียนนา แต่แล้วผลลัพธ์ก็ออกมาเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เขาสอบตกครับ บันทึกของคณะกรรมการระบุว่า แม้ภาพวาดสถาปัตยกรรมของเขาจะโดดเด่น แต่ผลงานการวาดภาพคนหรือ Figure Drawing กลับมีน้อยและอ่อนด้อยอย่างเห็นได้ชัด
พวกเขามองว่าฮิตเลอร์มีพรสวรรค์ด้านสถาปัตยกรรมมากกว่าจิตรกรรม และแนะนำให้เขาไปสมัครเรียนที่คณะสถาปัตย์แทน คำแนะนำนั้นอาจฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ แต่สำหรับฮิตเลอร์มันคือความล้มเหลวที่เขารับไม่ได้ การจะสมัครเรียนสถาปัตย์ได้นั้น เขาต้องกลับไปเรียนต่อมัธยมให้จบ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง ความผิดหวังครั้งนี้เป็นเหมือนรอยร้าวแรกที่เกิดขึ้นในใจของเขา เขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ไม่กล้าบอกใคร แม้กระทั่งเพื่อนสนิทอย่างคูบิเซก และในปีต่อมาเขาก็พยายามอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาถูกปฏิเสธตั้งแต่รอบแรก ไม่แม้แต่จะได้เข้าสอบด้วยซ้ำ ความฝันของเขาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง
หลังจากถูกปฏิเสธจากสถาบันศิลปะถึงสองครั้ง ชีวิตของฮิตเลอร์ในเวียนนาก็เหมือนดิ่งลงเหวครับ เขาปฏิเสธที่จะกลับบ้านไปยอมรับความพ่ายแพ้ และเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอยู่ในเมืองหลวงต่อไป ช่วงปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ถือเป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตของเขา เขาต้องใช้ชีวิตอย่างคนพเนจร ไม่มีบ้านเป็นหลักแหล่ง บางครั้งต้องอาศัยนอนในที่พักสำหรับคนไร้บ้าน และต่อแถวรับซุปฟรีจากองค์กรการกุศลเพื่อประทังชีวิต เพื่อหาเลี้ยงชีพ ฮิตเลอร์เริ่มวาดภาพโปสการ์ดขายครับ เขามักจะวาดภาพทิวทัศน์และสถาปัตยกรรมที่สวยงามของเวียนนา ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาถนัด แล้วนำไปขายตามร้านค้าและโรงเตี๊ยมต่างๆ เพื่อนคนหนึ่งของเขาในที่พักคนไร้บ้านเป็นคนช่วยนำภาพไปขายให้ในช่วงแรกๆ ผลงานของเขาในยุคนี้มีลักษณะที่น่าสนใจนะครับ มันเป็นภาพที่สวยงาม สงบ แต่ไร้ชีวิตชีวา มักจะไม่มีภาพคนอยู่ในนั้น หรือถ้ามีก็เป็นเพียงองค์ประกอบเล็กๆ ที่ไม่สำคัญ นี่คือสิ่งที่สะท้อนคำวิจารณ์ของคณะกรรมการสอบได้อย่างชัดเจน สิ่งที่น่าสนใจและชวนให้เราต้องขบคิดคือ หนึ่งในลูกค้าคนสำคัญที่ช่วยซื้อภาพของเขาในยุคที่ลำบากที่สุด คือพ่อค้างานศิลปะชาวฮังการียิว ที่ชื่อซามูเอล มอร์เกนสเติร์นครับ มอร์เกนสเติร์นมองเห็นคุณค่าในงานของฮิตเลอร์ และเป็นคนกลางขายภาพให้เขาอยู่หลายปี ความสัมพันธ์ทางธุรกิจระหว่างศิลปินไส้แห้ง ผู้ที่จะกลายมาเป็นผู้นำลัทธินาซี กับพ่อค้าชาวยิว คือความย้อนแย้งทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน และทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อว่า อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความขุ่นเคืองส่วนตัวของเขา กลายเป็นความเกลียดชังทางเชื้อชาติในระดับมหภาค
ในช่วงเวลาที่ฮิตเลอร์ใช้ชีวิตอย่างขมขื่นในเวียนนา เขาไม่ได้แค่ต่อสู้กับความยากจนครับ แต่เขายังซึมซับเอาแนวคิดทางการเมืองที่รุนแรงเข้ามาด้วย เวียนนาในยุคนั้นเป็นเหมือนหม้อหลอมที่เต็มไปด้วยแนวคิดชาตินิยมสุดโต่ง ลัทธิแพนเยอรมัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กระแสการต่อต้านชาวยิว หรือแอนติเซมิติซึมที่มีอิทธิพลอย่างสูงในสังคม นำโดยนักการเมืองอย่างคาร์ล ลูเกอร์ นายกเทศมนตรี ผู้มีวาทศิลป์อันโดดเด่น และใช้ความเกลียดชังชาวยิว เป็นเครื่องมือทางการเมือง ฮิตเลอร์ใช้เวลาว่างไปกับการอ่านหนังสือและแผ่นพับทางการเมืองราคาถูก ที่โหมกระพือความเกลียดชังเหล่านี้ ในหนังสือ Mein Kampf หรือการต่อสู้ของข้าพเจ้า ที่เขาเขียนในภายหลัง เขาอ้างว่าช่วงเวลานี้ในเวียนนา คือตอนที่เขาลืมตาและมองเห็นว่าชาวยิว คือต้นตอของปัญหาทุกอย่าง ทั้งในด้านศิลปะ การเมือง และเศรษฐกิจ นักประวัติศาสตร์หลายคนถกเถียงกันว่า นี่คือคำกล่าวอ้างที่เขาแต่งขึ้นมาเพื่อสร้างตำนานให้ตัวเองหรือไม่ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า บรรยากาศของเวียนนาได้มอบคำศัพท์และกรอบความคิดให้กับความคับแค้นใจส่วนตัวของเขา ความล้มเหลวในการเป็นศิลปิน กลายเป็นปมในใจที่เขาต้องหาคำตอบและหาแพะรับบาป มันง่ายกว่าที่จะเชื่อว่า ความล้มเหลวของเขาไม่ได้มาจากพรสวรรค์ที่ไม่ถึง แต่มาจากระบบที่ไม่เป็นธรรม ที่ถูกควบคุมโดยชาวยิว และศิลปินแนวโมเดิร์นที่เขารังเกียจ ความคับข้องใจส่วนตัวของศิลปินผู้ถูกปฏิเสธคนหนึ่ง จึงค่อยๆ ถูกหล่อหลอมและขยายใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นอุดมการณ์ทางการเมืองที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ นี่คือจุดที่เราเห็นเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความผิดหวังส่วนตัว กับอุดมการณ์แห่งความเกลียดชัง เริ่มเลือนหายไป
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ฮิตเลอร์ตัดสินใจย้ายจากเวียนนาไปยังเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี เขากล่าวในภายหลังว่า เขาต้องการหนีจากเมืองที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติของจักรวรรดิออสเตรียฮังการี และมุ่งสู่ดินแดนเยอรมันที่แท้จริงที่มิวนิก เขายังคงหาเลี้ยงชีพด้วยการวาดภาพขายต่อไป แต่บรรยากาศทางการเมืองที่นี่แตกต่างออกไป มันมีความเป็นชาตินิยมเยอรมันที่เข้มข้นกว่า และที่นี่เองที่เขาเริ่มรู้สึกเหมือนได้พบเจอบ้านที่แท้จริง จุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุขึ้น สำหรับคนหนุ่มสาวจำนวนมากในยุคนั้น สงครามคือการผจญภัย คือโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองและอุทิศตนเพื่อชาติ ฮิตเลอร์ซึ่งในตอนนั้นยังคงเป็นพลเมืองออสเตรีย ได้อาสาสมัครเข้าร่วมกองทัพบาวาเรียของเยอรมนีทันที ในที่สุดเขาก็ได้พบเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าการเป็นศิลปิน เขารู้สึกว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ได้มีสังกัดและได้ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ที่เขายึดมั่น ประสบการณ์ในสนามรบได้หล่อหลอมให้เขาแข็งกร้าวขึ้น และทำให้เขาคุ้นชินกับความรุนแรงและความตาย แม้จะอยู่ในสนามรบ แต่ฮิตเลอร์ก็ยังไม่ทิ้งพู่กัน เขาวาดภาพทิวทัศน์ของสมรภูมิที่พังพินาศลงในสมุดสเก็ตช์บุ๊กของเขา แต่มันไม่ใช่ในฐานะศิลปิน ผู้บันทึกความโหดร้ายของสงคราม แต่เป็นเหมือนทหารที่บันทึกเหตุการณ์ เมื่อสงครามสิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้ของเยอรมนี ฮิตเลอร์รับไม่ได้กับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เขาและทหารผ่านศึกจำนวนมาก รู้สึกว่าพวกเขาถูกแทงข้างหลัง โดยนักการเมืองและชาวยิวที่อยู่ในประเทศ
ความโกรธแค้นและอัปยศอดสูจากการพ่ายแพ้สงครามนี้เอง ที่ผลักดันให้เขาเดินเข้าสู่เส้นทางการเมืองอย่างเต็มตัว เพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่ของเยอรมนีกลับคืนมา
เมื่อฮิตเลอร์และพรรคนาซีขึ้นสู่อำนาจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเกี่ยวกับศิลปะ ก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของรสนิยมอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นนโยบายของรัฐครับ ศิลปะในมุมมองของฮิตเลอร์ต้องเป็นสิ่งที่ดีงามและมีประโยชน์ต่อเชื้อชาติอารยัน เขาชื่นชมศิลปะแนวคลาสสิกและเรียลลิซึมแบบศตวรรษที่ สิบเก้า ที่เน้นความสมจริง ความสมบูรณ์แบบของร่างกายมนุษย์ ภาพวีรกรรมในตำนาน และภาพทิวทัศน์ชนบทอันบริสุทธิ์ของเยอรมนี ศิลปะเหล่านี้ถูกยกย่องให้เป็นศิลปะแห่งอาณาจักรไรช์ที่ สาม หรือ Third Reich ครับ ศิลปะในยุคนาซีจึงกลายเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่ออย่างเต็มรูปแบบ มันถูกใช้เพื่อสร้างภาพลักษณ์อันแข็งแกร่งของผู้นำ ความสมบูรณ์ของครอบครัวชาวอารยัน และความยิ่งใหญ่ของชาติเยอรมัน จิตรกรและประติมากรคนโปรดของฮิตเลอร์ อย่างอาร์โนเบรเกอร์ และโยเซฟโทรัก ได้สร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนอุดมการณ์นี้ออกมาเป็นรูปธรรม รูปปั้นชายหญิงที่มีร่างกายกำยำสมบูรณ์แบบราวกับเทพเจ้ากรีกโรมัน ถูกสร้างขึ้นและจัดแสดงในที่สาธารณะ เพื่อตอกย้ำแนวคิดเรื่องความเหนือกว่าทางเชื้อชาติ ในทางกลับกัน ศิลปะที่เขาเกลียดชัง ก็ถูกกวาดล้างอย่างเป็นระบบเช่นกันครับ ที่น่าสนใจคือ รสนิยมทางศิลปะของฮิตเลอร์นั้น ดูเหมือนจะหยุดนิ่งอยู่ในช่วงเวลาที่เขาถูกปฏิเสธจากสถาบันศิลปะ เขาไม่เข้าใจและดูถูกศิลปะสมัยใหม่ทุกแขนงที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น และศิลปะเหล่านี้เองที่กำลังจะถูกตราหน้าว่าเป็นศิลปะเสื่อมทราม และกลายเป็นเป้าหมายของการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วงการศิลปะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับว่าศิลปะแบบไหนที่ฮิตเลอร์มองว่าเสื่อมทราม คำตอบคือ ศิลปะแนวโมเดิร์นแทบทุกแขนงครับ ไม่ว่าจะเป็น Expressionism Cubism Dadaism Surrealism หรือแม้แต่ Impressionism ที่ในยุคนั้นถือว่าคลาสสิกไปแล้วก็ตาม ศิลปินอย่างปาโบล ปิกัสโซ วินเซนต์ แวนโกะ มาร์ค ชากาล วาซิลี คันดินสกี้ และศิลปินชาวเยอรมันชั้นนำอีกมากมาย ล้วนถูกตราหน้าว่าเป็นพวกเสื่อมทราม นาซีมองว่าศิลปะเหล่านี้เป็นผลผลิตของจิตใจที่ป่วยและไม่เป็นเยอรมัน พวกเขากล่าวหาว่ามันเป็นศิลปะที่บิดเบือนความจริง ทำลายความงามในอุดมคติ และเป็นสัญลักษณ์ของความเสื่อมโทรมทางวัฒนธรรมที่เกิดจากอิทธิพลของชาวยิวและพวกคอมมิวนิสต์ ในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด รัฐบาลนาซีได้ทำการชำระล้างวงการศิลปะครั้งใหญ่ พวกเขายึดผลงานศิลปะสมัยใหม่กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ชิ้น มาจากพิพิธภัณฑ์ทั่วเยอรมนี
ศิลปินจำนวนมากถูกไล่ออกจากตำแหน่งศาสตราจารย์ ถูกห้ามสร้างสรรค์ผลงาน และบางคนก็ถูกบีบให้ต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ และเพื่อประจานศิลปะเหล่านี้ให้สาธารณชนได้เห็น รัฐมนตรีโฆษณาชวนเชื่อโยเซฟ เกอเบิลส์ได้จัดนิทรรศการที่ชื่อว่า Entartete Kunst หรือ Degenerate Art ขึ้นที่เมืองมิวนิก พวกเขานำผลงานที่ยึดมาจัดแสดงอย่างแออัดยัดเยียด แขวนภาพแบบครีโวครีโว พร้อมกับเขียนข้อความดูถูกเหยียดหยามไว้บนผนัง แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือนิทรรศการนี้กลับได้รับความสนใจจากผู้คนอย่างล้นหลาม มีผู้เข้าชมกว่า สอง ล้านคน ซึ่งมากกว่านิทรรศการศิลปะเยอรมันอันยิ่งใหญ่ที่นาซีจัดขึ้นเพื่อเชิดชูศิลปะในอุดมคติของตนเองถึง สี่ เท่า มันอาจเป็นการตอกย้ำว่า แม้รัฐจะพยายามควบคุมรสนิยม แต่ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้
เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเปิดฉากขึ้น การไล่ล่างานศิลปะของนาซีก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเยอรมนีอีกต่อไปครับ แต่มันขยายวงกว้างไปทั่วยุโรปที่ถูกยึดครอง ฮิตเลอร์มีความฝันที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ท่านผู้นำ หรือ Führermuseum ที่เมืองลินซ์บ้านเกิดของเขา ให้เป็นศูนย์กลางศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เขาจึงสั่งการให้หน่วยงานพิเศษที่ชื่อ อี อาร์ อาร์ หรือ Einsatzstab Reichsleiter Rosenberg ทำการปล้นและยึดงานศิลปะล้ำค่าจากพิพิธภัณฑ์ และจากนักสะสมชาวยิวทั่วทั้งทวีป นี่คือการปล้นอย่างเป็นระบบที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ ผลงานชิ้นเอกของศิลปินระดับโลกอย่างเลโอนาร์โด ดาวินชี มิเกลันเจโล เรมบรันต์ โยฮันเนส เฟอร์เมอร์ และอีกมากมาย ถูกขนย้ายทางรถไฟกลับมายังเยอรมนี ผลงานที่ฮิตเลอร์ชื่นชอบ จะถูกเก็บไว้สำหรับพิพิธภัณฑ์ของเขา ส่วนผลงานอื่นๆ ก็ถูกนายทหารระดับสูงของนาซีอย่างแฮมมันเกอริงยึดไปเป็นของสะสมส่วนตัว การกระทำนี้ไม่ได้แค่เป็นการปล้นทรัพย์สิน แต่มันคือการพยายามลบรากเหง้าทางวัฒนธรรมของชาติอื่นให้สิ้นซาก ในช่วงท้ายของสงคราม เมื่อนาซีกำลังจะพ่ายแพ้ พวกเขาได้นำสมบัติทางศิลปะที่ปล้นมาเหล่านี้ไปซ่อนไว้ตามเหมืองเกลือและปราสาทร้างทั่วยุโรป และมีคำสั่งที่เรียกว่า Nero Decree ซึ่งสั่งให้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานและทรัพย์สินทั้งหมดของเยอรมนี รวมถึงงานศิลปะเหล่านี้ด้วย เพื่อไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของฝ่ายสัมพันธมิตร โชคดีที่คำสั่งนี้ไม่ถูกปฏิบัติตามอย่างเต็มที่ และฝ่ายสัมพันธมิตรได้จัดตั้งหน่วยงานพิเศษที่ชื่อ Monuments Men ซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะ เพื่อตามหางานศิลปะเหล่านี้และส่งคืนเจ้าของเดิม เรื่องราวการไล่ล่าและการปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาตินี้ คืออีกหนึ่งบทที่น่าทึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นท่ามกลางความโหดร้ายของสงคราม
แล้วภาพวาดที่ฮิตเลอร์เคยวาดไว้ล่ะ มันหายไปไหน นี่เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยครับ ตลอดชีวิตของเขาเชื่อกันว่าฮิตเลอร์ได้สร้างสรรค์ผลงานไว้หลายร้อยชิ้น เมื่อเขาขึ้นสู่อำนาจ เขาก็ได้สั่งให้คนตามรวบรวมผลงานในยุคแรก ๆ ของเขากลับคืนมา บางก็ว่าเพื่อทำลายทิ้ง เพราะไม่ต้องการให้ใครเห็นหลักฐานของชีวิตที่เคยล้มเหลว บ้างก็ว่าเพื่อเก็บรักษาไว้เป็นการส่วนตัว แต่ก็ยังมีผลงานอีกจำนวนมากที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วยุโรป หลังสงคราม กองทัพสหรัฐได้ยึดภาพวาดของฮิตเลอร์มาได้หลายร้อยภาพ และยังคงเก็บรักษาไว้จนถึงทุกวันนี้ โดยไม่เคยนำออกมาจัดแสดง ส่วนภาพอื่น ๆ ที่อยู่ในมือนักสะสมเอกชน ก็มีการนำออกมาประมูลเป็นครั้งคราว ซึ่งมักจะสร้างความขัดแย้งและถกเถียงกันอยู่เสมอ ราคาของภาพเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณค่าทางศิลปะ แต่ขึ้นอยู่กับชื่อของผู้วาด ซึ่งทำให้มันมีราคาสูงลิ่วอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ในขณะเดียวกัน การซื้อขายภาพเหล่านี้ก็ถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรมสำหรับใครหลาย ๆ คน นอกจากนี้ปัญหาใหญ่ของการซื้อขายภาพวาดของฮิตเลอร์ก็คือของปลอมครับ เนื่องจากสไตล์การวาดของเขาค่อนข้างเรียบง่ายและลอกเลียนแบบได้ไม่ยากทำให้ตลาดเต็มไปด้วยของปลอม ในการประมูลหลายครั้ง ผลงานที่อ้างว่าเป็นของฮิตเลอร์ กลับขายไม่ออกแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะผู้เชี่ยวชาญไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นของจริงหรือไม่ มรดกทางศิลปะของเขาจึงเต็มไปด้วยความคลุมเครือ ความขัดแย้ง และคำถามเชิงจริยธรรม ไม่ต่างจากมรดกทางการเมืองที่เขาทิ้งไว้ให้โลกเลยครับ ถ้าเราลองตัดชื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ออกไป แล้วมองแค่ตัวผลงานของเขาในฐานะจิตรกรคนหนึ่ง นักประวัติศาสตร์ศิลปะและนักวิจารณ์ส่วนใหญ่จะพูดว่าอย่างไร โดยทั่วไปแล้วความเห็นมักจะไปในทิศทางเดียวกันครับ คือผลงานของฮิตเลอร์นั้นพอใช้ได้ในฐานะศิลปินสมัครเล่น แต่ขาดความคิดสร้างสรรค์และชีวิตชีวา เขาเป็นนักวาดภาพฝีมือดี โดยเฉพาะกับงานสถาปัตยกรรม ที่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในเรื่อง perspective และรายละเอียด แต่ภาพของเขามักจะดูแข็งทื่อ เหมือนการคัดลอกมาจากโปสการ์ดหรือภาพถ่าย มากกว่าการตีความจากสายตาของศิลปินจริง ๆ จุดอ่อนที่ชัดเจนที่สุด ดังที่สถาบันศิลปะเวียนนาเคยชี้ไว้ คือการวาดภาพคนครับ เขามักจะหลีกเลี่ยงการวาดภาพคน หรือวาดออกมาได้ไม่ดีนักทำให้ภาพทิวทัศน์เมืองของเขาดูว่างเปล่าและไร้วิญญาณ ชาลส์ สไนเดอร์ นักวิจารณ์ศิลปะคนหนึ่ง เคยกล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่า ฮิตเลอร์เป็นศิลปินที่มีความสามารถจำกัดและไม่มีจินตนาการ สไตล์ของเขายึดติดอยู่กับศิลปะยุคเก่า และเขาปฏิเสธที่จะเรียนรู้หรือยอมรับการเคลื่อนไหวทางศิลปะใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเขา นี่อาจเป็นภาพสะท้อนบุคลิกของเขาได้อย่างดี คือการยึดติดกับอดีต และปฏิเสธโลกใหม่สมัยที่ไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการ ดังนั้น หากฮิตเลอร์ไม่ได้กลายเป็นผู้นำเผด็จการ ผลงานของเขาก็น่าจะถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา เหมือนกับผลงานของศิลปินสมัครเล่นคนอื่น ๆ อีกนับล้าน คุณค่าของมันในปัจจุบันจึงไม่ได้อยู่ที่ตัวงานศิลปะ แต่อยู่ที่บริบททางประวัติศาสตร์อันน่าสะพรึงกลัว ที่อยู่เบื้องหลังลายเซ็น A. จุดฮิตเลอร์ต่างหาก มันคือเครื่องเตือนใจว่า แม้แต่ในความธรรมดาสามัญก็อาจซ่อนศักยภาพของความโหดร้ายที่คาดไม่ถึงเอาไว้ได้
เราจะลองมองเรื่องราวทั้งหมดนี้ผ่านแว่นของนักจิตวิเคราะห์ดูบ้างนะครับ ความล้มเหลวและความผิดหวังอย่างรุนแรงในสิ่งที่ตัวเองรักและเชื่อมั่นที่สุด สามารถสร้างบาดแผลลึกในใจคนคนหนึ่งได้อย่างไร นักจิตวิทยาหลายคนเชื่อว่า การถูกปฏิเสธจากสถาบันศิลปะเป็นบาดแผลทางใจที่ทำลายอัตตา หรือ narcissistic injury ของฮิตเลอร์อย่างรุนแรง เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูง และเชื่อมั่นในความเป็นอัจฉริยะของตัวเองมาตลอด การถูกตราหน้าว่าไม่มีพรสวรรค์ คือสิ่งที่เขาทนรับไม่ได้ เมื่อคนที่มีลักษณะหลงตัวเองถูกโจมตีที่แก่นกลางของตัวตน พวกเขามักจะตอบสนองด้วยความโกรธแค้นอย่างรุนแรง หรือ narcissistic rage และพยายามหาทางลงโทษโลกที่ไม่ยอมรับในความยิ่งใหญ่ของพวกเขา แทนที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง พวกเขากลับเลือกที่จะสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาใหม่ว่า โลกต่างหากที่ผิดพลาด ระบบต่างหากที่เสื่อมทราม และมีคนกลุ่มหนึ่งที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังเพื่อทำลายอัจฉริยภาพของเขา ซึ่งในกรณีของฮิตเลอร์ แพะรับบาปที่เขาเลือกก็คือชาวยิว และศิลปินโมเดิร์น การเมืองจึงกลายเป็นเวทีใหม่ที่เขาจะสามารถพิสูจน์ความเป็นศิลปินของตัวเองได้อีกครั้ง แต่คราวนี้ผืนผ้าใบของเขาไม่ใช่กระดาษ แต่คือประเทศเยอรมนี และสีที่เขาใช้ก็คือชีวิตของผู้คน เขาไม่ได้วาดภาพอีกต่อไป แต่เขาออกแบบสังคมใหม่ จัดการกำจัดองค์ประกอบที่เขาเห็นว่าน่าเกลียด หรือเสื่อมทรามออกไป และสร้างงานศิลปะชิ้นเอก หรือ Gesamtkunstwerk ที่เป็นรัฐชาติในอุดมคติของเขาขึ้นมาแทนที่ นี่คือโศกนาฏกรรมที่ความทะเยอทะยานทางศิลปะที่ถูกบิดเบือน ได้แปรเปลี่ยนไปเป็นการทำลายล้างอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
มาถึงช่วงท้ายๆของเรื่องราวแล้ว ผมอยากชวนเพื่อนๆ มาลองใช้จินตนาการกันสักนิดครับ เป็นการตั้งคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบ แต่ก็น่าขบคิด จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันนั้น สถาบันวิจิตรศิลป์เวียนนา รับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เข้าเรียน ประวัติศาสตร์ของศตวรรษที่ ยี่สิบ จะเปลี่ยนไปหรือไม่ ถ้าเขาได้ใช้ชีวิตในฐานะศิลปินตามที่ฝันไว้ เขาจะยังกลายเป็นผู้นำเผด็จการที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผู้คนนับล้านหรือไม่ บางทีเขาอาจจะกลายเป็นจิตรกรที่โลกลืมคนหนึ่ง วาดภาพสถาปัตยกรรมขายไปเรื่อยๆ และจบชีวิตลงอย่างสงบ หรือเขาอาจจะล้มเหลวในวงการศิลปะอยู่ดี และหันไปสู่เส้นทางการเมืองในท้ายที่สุด แต่ความขมขื่นที่อาจจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญอาจจะลดน้อยลงไปแล้วก็ได้ หรือในทางกลับกัน การได้เข้าไปอยู่ในโลกของศิลปะ อาจทำให้เขาได้พบกับแนวคิดใหม่ๆ ได้เปิดใจกว้างขึ้น และเปลี่ยนแปลงทัศนคติของเขาไปโดยสิ้นเชิง แน่นอนว่านี่เป็นเพียงการคาดเดาครับ เพราะปัจจัยที่หล่อหลอมฮิตเลอร์ขึ้นมานั้นมีมากมายเหลือเกิน ทั้งประสบการณ์ในวัยเด็ก บรรยากาศทางการเมืองในยุคนั้น และบุคลิกภาพส่วนตัวของเขาเอง แต่การตั้งคำถาม what if แบบนี้ มันช่วยย้ำเตือนให้เราเห็นถึงความเปราะบางของประวัติศาสตร์ และทำให้เราตระหนักว่า จุดเปลี่ยนเล็กๆ เพียงจุดเดียว บางครั้งก็สามารถส่งแรงกระเพื่อมที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลได้จริง ๆ
เรื่องราวเส้นทางศิลปินของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเกร็ดประวัติศาสตร์นะครับ แต่มันให้บทเรียนและแง่คิดที่ลึกซึ้งกับเราได้หลายอย่าง มันแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เรามีความซับซ้อนมากกว่าที่เราคิด ไม่มีใครเกิดมาเป็นปีศาจ แต่สถานการณ์ ความผิดหวัง และทางเลือกที่ผิดพลาด สามารถนำพาคนคนหนึ่งไปสู่จุดที่เลวร้ายที่สุดได้อย่างไร เรื่องราวของเขาคืออุทาหรณ์สุดขั้วของศิลปินผู้ล้มเหลว ที่ปฏิเสธที่จะยอมรับความจริง และเลือกที่จะโทษทุกสิ่งรอบตัว ยกเว้นตัวเอง เรื่องนี้ยังสอนให้เราเห็นถึงพลังและอันตรายของศิลปะ ศิลปะสามารถเป็นเครื่องมือในการยกระดับจิตใจ สร้างแรงบันดาลใจ และวิพากษ์วิจารณ์สังคมได้ แต่ในทางกลับกัน มันก็สามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อที่ส่งพลัง เพื่อปลุกปั่นความเกลียดชัง และควบคุมความคิดของผู้คนได้เช่นกัน การที่นาซีพยายามควบคุมและกำจัดศิลปะที่พวกเขาไม่เห็นด้วย คือการแสดงให้เห็นว่า ผู้มีอำนาจเผด็จการนั้นหวาดกลัวพลังของความคิดสร้างสรรค์ และเสรีภาพในการแสดงออกมากเพียงใด สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ว่า เรื่องราวของฮิตเลอร์ไม่ได้จบลงแค่ตัวเขาครับ แต่มันเป็นกระจกสะท้อนให้เรากลับมามองสังคมปัจจุบัน การที่เราจะตัดสินใคร หรืออะไรว่าดีหรือเสื่อมนั้น บางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองและอำนาจของคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น การเปิดใจรับความแตกต่างหลากหลายทางความคิดและวัฒนธรรม จึงอาจเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ที่จะช่วยไม่ให้ประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดเช่นนี้ซ้ำรอยอีกครั้งสำหรับวันนี้ กล่องเล่าเรื่องต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ร่วมเดินทางย้อนอดีตไปกับเรา สวัสดีครับ
ทุกเรื่องราวมีความลับที่ไม่เคยถูกบอกเล่า บางครั้งสิ่งที่เรารู้อาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง ถ้าคุณอยากค้นหาความจริงอีกครึ่งหนึ่ง กดไลค์กดติดตามกล่องเรื่องเล่า แล้วเราไปเปิดกล่องความลับนี้ด้วยกัน สวัสดีครับ